กู้เงินซื้อบ้าน 13 ล้าน จ่ายไป 30 ปี จะเสียดอกเบี้ยรวมเงินต้นเป็น 33 ล้าน จริงเหรอ แล้วแบบเนี้ยทำยังไงจะหาวิธีแก้อย่างไร วันนี้ผมมีวิธีมาบอกและก็มานำเสนอนะครับ สวัสดีครับ ผมกรณ์จากช่อง My Review ช่องรีวิวมาจากใจนะครับ วันนี้หลาย ๆ คนอาจจะคิดว่า อ้าว ไม่รีวิวเทคโนโลยีหรือว่ารถ EV เหรอ วันนี้เนี่ยขอนอกเรื่องไปเป็นเรื่องของความรู้ทางการเงินเรื่องของบ้านกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องแรง ๆ ใน Facebook ก็คือว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเพื่อนของเขาเนี่ยนะซื้อบ้านในราคา 12 ล้าน9แสนบาทผ่อน 30 ปีแบบไม่โปะเลยนะ ถ้าเขาผ่อนอย่างเนี้ยรวมต้นรวมดอกเนี่ยเขาจะโดนไปทั้งสิ้น 33 ล้าน1แสน xxxxx บาทนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยธนาคารเนี่ยมันเอาเปรียบไปไหม พร้อมเรียกร้องและวอนขอไปยังรัฐบาลชุดใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยนะครับให้ควบคุมและแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้ประชาชนหน่อยเพราะว่ามันมีผลกระทบในวงกว้างนะครับแล้วก็คนที่มีเงินซื้อสดเนี่ยมันก็มีไม่เยอะหรอกในประเทศไทยนะนู่นนี่นั่นนะครับปลองเขาก็บอกว่าดอกเบี้ยขาขึ้นขนาดนี้นะประชาชนทำงานไม่ต้องใช้ชีวิตหรอกแค่จ่ายเงินจ่ายแบงก์จ่ายนายทุนไปก็หมด เงินไปแล้วนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็น่าเห็นใจนะครับแล้วก็เป็นประเด็นร้อนก็คือว่าคนในโซเชียลเนี่ยแชร์ไปประมาณ 2-3 หมื่นเลย แล้วก็บอกว่าเอ้ยธนาคารทำไม่ถูกนู่นนี่นั่น ซึ่งถือว่าเรื่องนี้คนให้ความสนใจนะครับ ทีนี้เรื่องนี้มันจริงไหม แล้วมันควรจะแก้ไขอย่างไรนะครับ ในฐานะที่ผมก็กู้เงินซื้อบ้านด้วย อาจจะไม่ใช่หลัก 12 ล้านนะ แต่ก็พอมีความรู้อยู่บ้างนะครับ เรามาฟังกันในเรื่องนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกที่ผมจะบอกก่อนเลยก็คือว่าเรื่องนี้เนี่ยในรูปที่เขาแชร์มานะครับ แล้วก็รูปแบบที่เขาคิดเนี่ยก็คือเขาคิดว่าค่างวดหลังจากที่ดอกเบี้ยลอยตัวก็คือ 91,980 บาทเนี่ยเขาเอามาคูณ 12 เท่ากับ 1 ปีนะ แล้วก็เอาผลลัพธ์นั้นเนี่ยไปคูณ 30 ก็ได้เท่ากับ 33 ล้าน1แสนกว่าบาทนะครับ ซึ่งที่เขาคิดกลมๆอย่างเงี้ยเนี่ยมันถูกต้องไหมต้องบอกกันก่อนว่าไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยมันเป็นดอกเบี้ยที่ลดต้นลดดอกนะครับ ทีนี้เรามาดูเงื่อนไขของ คนคนนี้ของเพื่อนเขาเนี่ยนะครับเขากู้มา 12 ล้าน9แสนบาทนะครับ ดอกเนี่ยอยู่ที่ 6.95 ต่อปีนะครับ แล้วก็การกู้เงินของเขาเนี่ยมันอยู่ที่ 30 ปีนะครับ เรามาคำนวณกันดูว่าต่องวดนะครับ ถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยเขาจะต้องเสียเงินไปเท่าไหร่นะครับอ่ะ calculate นะ โอเค เมื่อเรา calculate มาแล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าดอกเบี้ยมันอยู่ที่อัตรานี้แบบคงที่นะครับ เขาจะต้องเสียอยู่ที่ 85,391 บาทโดยประมาณต่องวดนะครับ จนครบ 30 ปี เพราะฉะนั้นเงินที่เขาจ่ายโดยที่ไม่โปะเพิ่มเลยเนี่ยนะครับ จะรวมทั้งดอกทั้งต้นแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30 ล้าน7แสนกว่าบาทนะครับ ซึ่งเป็นดอกเบี้ยไปทั้งสิ้นนะ 17 ล้าน8แสนกว่าบาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูตารางการผ่อนตรงนี้ก็ได้ จากที่เราดูตารางผ่อนแล้วเนี่ยครับถ้าเป็นอย่างนี้นะ30 ปีนะครับเขาจะต้องจ่ายไปทั้งสิ้นคงที่เลยก็คือ 85,391 บาทนะครับแต่ว่าในใบที่ธนาคารเนี่ยนะครับให้เขามาก็คาดว่าน่าจะเป็นการคำนวณแล้วว่าบางทีเนี่ยดอกเบี้ยมันอาจจะเพิ่มขึ้นนะในอนาคตก็เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ก่อนนะครับมันจะต้องบวกเข้าไปอีก 6,049 บาทเพื่อให้ครบ 91,980 บาทนะครับอ่ะเราลองเอาอัตราดอกเบี้ยเท่าเดิมเงินกู้เท่าเดิมแล้วมาบวกอีก 6,049 บาทนะครับเราจะมาดูว่ามันจะต้องผ่อนอย่างไรนะทีนี้ผมจะเพิ่มเงินไป 6,049 บาท แล้วเรามา calculate ดู อันนี้คือเงินต่อเดือนที่เขาจะต้องผ่อนนะครับถ้าเกิดว่ายอดหนี้ขนาดนี้เขาผ่อน 91,980 บาทตั้งแต่เดือนแรกเนี่ยนะครับเขาจะต้องผ่อนทั้งสิ้นนะทั้งต้นทั้งดอกเลยนะครับอยู่ที่ 26,895,748 บาทนะครับงั้นแสดงว่ามันไม่ถึง 33 ล้านแล้วจากที่ตอนแรกเขาเอา 91,980 บาทมาคูณ 12 คูณ 30 เท่ากับ 33 ล้านเนี่ยตอนนี้มันเหลือแค่ 26 ล้าน8แสนกว่าบาท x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  ไปเห็นไหมครับว่าวิธีการคิดเงินกู้ธนาคารแบบลดต้นลดดอกเนี่ยมันไม่ได้คิดแบบบัญญัติไตรยางแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นที่ตัดไปก็ต้องมาลดต้นแล้วก็มาลดดอกอีกทีนึงนะครับถ้าผ่อนในรูปแบบนี้เนี่ยนะครับเราจะต้องเสียดอกเบี้ยไปอยู่ที่ประมาณ13ล้าน9แสนบาทตีว่า14ล้านแล้วกันเพราะว่ามันใกล้เคียงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการคิดของเจ้าของกระทู้ที่เขาแชร์ในตอนนั้นเนี่ยถือว่าไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคาดว่าที่ธนาคารให้ผ่อน 90,000 กว่าบาทเนี่ยก็อาจจะเผื่อว่าในอนาคตเนี่ยดอกเบี้ยมันอาจจะเพิ่มหรือเปล่าแล้วก็จะได้มีส่วนต่างในการมาตัดดอกอยู่บ้างนะครับให้ครบ30 ปีตามที่เขากู้ยืมมานะครับเอาล่ะพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยเราเห็นแล้วว่าการคิดรูปแบบดอกเบี้ยแบบนั้นเนี่ยมันไม่ถูกต้องใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ยอดเราหมดไวกับอัตราดอกเบี้ยมหาโหดขนาดนี้ยอดหนี้ประมาณ12ล้านเกือบ13ล้านขนาดนี้เราควรจะทำอย่างไรให้หนี้มันหมดไวคำตอบง่ายๆที่ทุกคนก็รู้ก็คือโปะเงินเพิ่มเข้าไปครับ <laughs> ถูกต้องครับการทำให้หนี้ธนาคารนะเป็นหนี้เงินกู้ยืมที่เราซื้อบ้านเนี่ยให้หมดไวมันก็มีอยู่ไม่กี่วิธีอ่ะเพราะฉะนั้นวิธีแรกก็คือโปะเงินเพิ่มเข้าไปกับวิธีที่2คือรีไฟแนนซ์เมื่อสัญญาครบทุกๆ3ปีนะครับและถ้าเกิดว่าเราโปะเงินเพิ่มเข้าไป 10% ของงวดทุกเดือนเนี่ยนะครับเรามาดูว่ามันสามารถลดดอกเบี้ยให้เราได้เท่าไหร่แล้วเราจะสามารถผ่อนได้เร็วขึ้นประมาณกี่เดือนนะครับ เรามาดูกันดีกว่าอ่ะผม based on อยู่ที่ 91,980 บาทก่อนนะ ถ้าบวกไป 10% เนี่ยก็เท่ากับว่าบวกไป 9,198 แล้วกันเนาะโอเค ซึ่งผมจะเอา 91,800 เนี่ยมาบวกเพิ่มเข้าไปอีก 10% นะโอเค เพราะฉะนั้น 9,198 ต้องบวกกับ 6,048 บาทก่อนนะโอเค ก็จะเท่ากับว่าในนี้ผมต้องกดเพิ่มไป 15,247 นะครับ ก็จะเท่ากับว่าเราจ่ายค่างวดอยู่เดือนละ 1,638 บาท 28 สตางค์เลยนะครับ เรามาแคลคูลเลตดู ผลออกมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาโปะเพิ่มไป 10% ของยอดผ่อนคือ 91,980 บาทเนี่ย เพิ่มไปอีก 10% นะครับ จะทำให้ ดอกเบี้ยเงินกู้ของเขาทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 10,735,600 กว่าบาทนะครับ เห็นไหมครับว่าโปะเพิ่มเข้าไป 10% เท่านั้นเนี่ยจากดอกเบี้ยประมาณเกือบ 20 ล้านเหลือ 10 ล้านเลย เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีนะครับในการที่เราจะลดหนี้ในกรณีที่เรากู้หนี้แบบลดต้นลดดอกมานะครับ ทีนี้เรามาดูว่ามันผ่อนได้เร็วกว่าทั้งหมดกี่เดือนนะครับ จากที่เราจะต้องผ่อนไปทั้งสิ้นนะครับ 30 ปี คราวนี้มันเร็วเพิ่มขึ้นมาถึง 125 เดือนนะครับ 125 เดือนคืออะไรก็เท่ากับ 10 ปี กับอีก 5 เดือนนั่นเองโอ้เห็นไหมแค่โปะเพิ่มเข้าไปแค่ 10% ของเงินต้นเท่านั้นนะครับ ก็สามารถทำให้กรณีนี้เนี่ยผ่อนได้เร็วยิ่งขึ้นถึง 10 ปีกับ 5 เดือน และสามารถทำให้ดอกเบี้ยเนี่ยลดลงไปหลายล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ เอาละนี่ก็คือวิธีง่ายๆนะครับที่ผมเชื่อว่าทุกคนที่กู้บ้านซื้อบ้านมาเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับ แล้วทีเนี้ยถ้าเราโปะเพิ่มไปเป็น 20% ล่ะ มันจะมีผลออกมาอย่างไรในกรณีนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับ เช่นเคยผมต้องเอา 6,049 นะครับ มาบวกกับ 20% ของ 91,980 นะ ก็จะออกมาทั้งสิ้นเป็น 18,396 นะครับ ต่อเดือนในกรณี 20% ของ 90,000 กว่าเนี่ยนะ แล้วมาบวกกับ 6,049 นะครับ ก็จะเท่ากับ 24,445 บาท อ่ะ ทีเนี้ยเรามาลองมาคิดดูนะครับ เอา 24,445 บาท ถ้าเราโปะเพิ่มเข้าไป 20% ของเงินจ่ายขั้นต่ำที่ธนาคารเขากำหนดเนี่ยนะ มันจะช่วยให้ดอกเบี้ยของเราเนี่ยจาก 10 ล้านกว่าบาทเหลือแค่ 8,780,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จะสามารถทำให้เราผ่อนได้เร็วกว่าเดิมมากถึง 162 เดือน โอ้โห เห็นไหมยิ่งโปะเพิ่มต้นยิ่งลดแล้วยิ่งทำให้หนี้เราหมดไวขึ้นนะครับ เรามาดูตารางนี้นะครับว่าต่อเดือนเราต้องจ่ายเท่าไหร่ ก็คือ 109,836 บาท 28 สตางค์นะครับแล้วก็เราต้องผ่อนไปทั้งสิ้นนะ198 งวดนะครับ เห็นไหมครับว่าการโปะเพิ่มเข้าไปเนี่ยมันเป็นวิธีการลดต้นลดดอกที่ถูกต้องที่สุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยถ้าต้องการอยากลดต้นลดดอกแล้วก็ลดหนี้ให้อย่างไวเนี่ยก็ มีอยู่ทางเดียวคือโปะ เข้าไปเพิ่มขึ้น 10% 20% ว่าไปหรือไม่ก็ retention หรือว่า refinance ทุกๆ 3 ปีนะครับเพราะว่าระบบธนาคารมันเป็นอย่างนี้ครับต่อให้รัฐบาลใหม่เข้ามาก็ไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงระบบดอกเบี้ยของธนาคารกลางแห่งประเทศไทยได้นะครับคือโดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าคนที่กู้เงินระดับแบบ 12 ล้าน 13 ล้านได้เนี่ยก็ไม่น่าจะใช่คนแบบผมแน่ๆ <laughs> ไม่น่าจะใช่คนระดับธรรมดาที่เงินเดือนอยู่ที่ 50,000 บาทคงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคาดว่าเงินเดือนผู้กู้บ้านในครั้งนี้เนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า 150,000 นะ ถึงกู้ได้หลัก 10 ล้านขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นการโปะเพิ่มเข้าไปถ้าไม่มีภาระอื่นเนี่ยก็ดูแล้วอาจ จะนะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากถ้าต้องการจะหมดหนี้ไวนะครับหรือไม่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าหนักเกินไปในกรณีนี้เนี่ยก็อาจจะต้องมองบ้านที่มันราคาถูกกว่านี้หรือเปล่าคือถ้าดอกเบี้ยของธนาคารกลางแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาปรับขึ้นทุกแบงก์จำเป็นจะต้องปรับขึ้นอย่างแน่นอนนะครับพูดเนี่ยเหมือนเอาใจช่วยนายทุนเลยนะ <laughs> แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับระบบของมันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าดอกเบี้ยในการกู้ซื้อบ้านเนี่ยนะมันเป็นดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดในบรรดาเงินกู้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเรากู้ทำธุรกิจเนี่ยดอกเบี้ยมันจะแพงกว่านี้อีกนะครับให้เราคิดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเป็นเราเนี่ยเรามีเงินอยู่ประมาณ13ล้านเพื่อนมาขอกู้เงินเราไปซื้อบ้าน13ล้านนะครับแล้วก็ขอเราผ่อนเดือนละ 91,980 บาทจนครบ30 ปี เราจะยอมไหมที่จะได้เงินหัวแตกเหล่านั้นเข้ามา เพื่อครบ30 ปีโอเค30 ปีเนี่ยมันอาจจะได้33ล้านก็จริงแต่ว่าถ้าเงินนั้นอยู่กับเราเนี่ยเราอาจจะเอาไปลงทุนให้มันงอกเงยได้มากกว่า33ล้านก็เป็นได้ในระยะเวลา30 ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบธนาคารที่เขาปล่อยให้กู้เนี่ยเขาก็มีความเสี่ยงเหมือนกันคือถ้าเป็นเราแล้วเพื่อนมาขอกู้อย่างนั้นจ่ายหัวแตกงั้นเนี่ยบางทีเราอาจจะเก็บไม่ได้ก็ได้นะครับเราก็อาจจะไม่ให้กู้เลยด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือระบบของธนาคารเนาะมาบอกให้ทุกคนได้รับรู้กันพร้อมวิธีการในการแก้ปัญหาหนี้ให้หมดไวที่สุดโดยที่ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับเอาเลยครับวันนี้ผมกรจากช่อง มายรีวิว ขอลาไปก่อนนะครับถ้าอยากให้เราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ